ไม่ได้มาร่วมโอ้โหสองสามอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เกือบเดือน อืม ช่วงนี้อากาศเย็นแล้ว ผมว่าไม่มีคนมาเล่น แล้วเขาไปเล่นกันในเมืองหรือ อาจจะไปเล่นในเมือง เพราะว่าสถานที่หลายๆที่เขาก็เปิดเขาก็เปิดให้คนไป ออกกำลังกายได้แล้วเนาะ อาจจะไปเล่นกันในเมืองก็ได้ใกล้ๆบ้าน ออกมาเลยไม่เห็นใครเลย แม่ริม กองพลทหารราบที่เจ็ด แม่ริม เชียงใหม่ ไทยแลนด์ <laughs> อันนี้ถนน วิ่งเข้าเมืองนะครับ อีกสายนึงก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปทางอำเภอเชียงดาว เชียงดาวชัยปราการฝาง ครับ สถานที่ท่องเที่ยวงั้นเลยแถวนี้ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ้าจะ ผ่านตลาดแม่ริมก็ไปถึงปั๊มปตทม่อนแจ่มก็เลี้ยวซ้ายเป็นสามแยกสามแยกเลี้ยวซ้ายขึ้นไปม่อนแจ่มแป๊บเดียวขับรถไปไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงเต็มที่อ่ะไม่ ไม่น่าถึง ข้างบนก็เป็น สวรรค์ของนักท่องเที่ยวเลยครับ สวรรค์นักท่องเที่ยว โอ้โห จากทั่วสารทิศมามานอนพักผ่อนมาสูดโอโซนกันข้างบนบนนู้นนะครับ นู่น <laughs> ม่อนแจ่ม ยุคสมัยนึง ชาวเขาเขาปลูกฝิ่น อืม ข้างบนนั่นนะ ปลูกฝิ่นสมัยก่อน แต่นี้ก็ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็มา บอกว่า เออ ท่านก็เสด็จประพาสเนาะ ก็บอก บอก ว่ามันเป็นสิ่งผิดกฎหมายให้เลิก มาปลูกพืชผักเมืองหนาวอะไรเงี้ย แล้วชาวเขาเขาก็ รักในหลวงเขาก็เชื่อ เชื่อก็ทำ ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นอย่างนี้ครับ ปัจจุบันก็พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโอ้โห <laughs> ครับ ก็วันนี้ก็มา พอได้เหงื่อ เหงื่อเริ่มชุ่มตัวแล้ว ก็มันจะได้ เนี่ยครับ ได้ออกกำลังทุกสัดส่วน ได้ออกทุกสัดส่วน บิด บิดตัว ขา นะครับ ตัวไหล่ ไหล่ก็ยังได้แล้วครับ หน้าอกได้หมดเลย เนี่ยครับ อืม <laughs> โอ้ อืม